The Glitter ค่ะ ความหรูหราแวววาวที่คุณสัมผัสได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Glitter หรูหราแพรวๆที่คุณสัมผัสได้ ที่จะคอยมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นกระแสความฮอตความฮิต
ใช่แล้ว
รวมไปถึงเหล่าบรรดาซุปตาเซเลบแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณกับแตงโมเมธิกาโสภาคุณพิตราค่ะ
ค่ะจุ๋มค่ะวัสนาปาป้อมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกับเราได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
โดยวิธีส่งวิดีโอคลิปของคุณไม่ว่าจะเป็นคลิปทำอาหารคลิปสิ่งประดิษฐ์ คลิปคำถามที่คุณอยากให้เราตอบนั่นเองส่งมาได้ที่ไหนจ๊ะ
ค่ะสามารถส่งมาที่แฟนเพจนะคะหรืออีเมลของเราตามด้านล่างนี้เลยค่ะ
ส่งกันมาเยอะๆด้วย
ใช่แล้วค่ะและคลิปวิดีโอของท่านใดนะคะที่ถูกกดไลค์มากที่สุดนะคะจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการของเราไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอบอกเลยว่ามีสาระดีๆ ทั้งรายการแบบว่าแน่นๆเน้นๆใช่อยากรู้ใช่ไหมคะ
อัดเต็ม เน้นๆใช่ค่ะ
ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงที่ 1 In Trend วันนี้เรานำเสนอแฟชั่นกระเป๋าต้อนรับปี 2013 ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ ช่วงที่ 2 Insight เราจะนำ trick ดีๆ ในการดูแลรักษาเส้นผมให้ดูสวยสุขภาพดีมาให้ชมกันค่ะ ต้องติดตามให้ได้นะคะ ช่วงที่ 3 Inspiration แรงบันดาลใจของผู้หญิงคนหนึ่ง จิตใจเธอสวยมาก เธอเป็นใครนั้น และมีแรงบันดาลใจอะไร พลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะก่อนจะเข้าช่วง In Trend ในช่วงที่1นะคะจุ๋มก็จะพาไปอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงกันก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้การแต่งตัวของดาราเป็นยังไงกันบ้างหรือตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่นะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันไม่ได้เลิกกันเพราะว่าเรื่องของมือที่สามนะคะ ความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเนี่ยนะคะทั้งที่เราพยายามปรับกันมากกว่า10รอบแล้ว ตลอดเวลา3ปีที่ผ่านมา เราชอบแบบถ่ายรูปกับแฟนโพสต์ลงคนก็เลยอาจจะมองว่านั่นน่ะรักกันหวาน แต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียด detail มากกว่านั้นค่ะ ก็อุ้มเนี่ยแหละค่ะเป็นคนตัดสินใจเดินออกมา แล้วก็บอกเลิกเขาวันก่อนไปเกาหลีวันหนึ่งนะคะ จริงๆเรื่องผู้หญิงไม่ใช่ประเด็นหลักนะคะ ในการที่มันจะมาบั่นทอนเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะเราเหนื่อยอะนึกออกปะคือตัวเขาเองเขาก็คงจะเหนื่อยเหมือนกันที่จะแบบคือเขาคิดว่าเขาพยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่อุ้มก็ไม่พอใจ ตัวอุ้มเองก็คิดว่า ฉันทำไม่ได้ขนาดนี้ทำไมเธอทำให้ฉันกลับมาได้บ้างไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยณวันนี้ทำใจได้แล้วค่ะวันนี้เข้มแข็งขึ้นมากแล้ว ก็เสียดายแต่ถามว่าวันนี้ถ้าจะให้แบบกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหม อุ้มคิดว่าอุ้มก็มีคำตอบให้ตัวเองว่าอุ้มอยู่แบบนี้อุ้มสบายใจกว่า
จ ดีครับก็เติมเต็มให้กันดีครับเหนื่อยก็สู้ก็มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะแต่มันก็เกิดเพราะว่าเรียนรู้กันมาจะปีนึงแล้วอะเพราะฉะนั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่เข้าใจกันแทบจะ 100% แล้วเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเรื่องทะเลาะไม่ได้มีเรื่องจุกจิกอะไรมากครับแฟนก็โอ้แฟนมานานแล้วด้วยเขารู้ดีวิธีวางตัวของเขาครับเพราะฉะนั้นคือวางตัวยังไงให้อยู่ในสังคมนี้ จะทำยังไงให้ไม่ออกตัวแรงเกินไปพร้อมไหมถ้าเกิดคิดว่าจะมีครอบครัวจริงก็บอกว่าพร้อมเพราะว่าคนนี้มี character ที่ผู้หญิงที่จะเป็นภรรยาเป็นแม่ที่ดีได้มีครบครับถึงแม้ว่าจะแต่งไม่แต่งจะมั่นไม่มั่นจะโสดไม่โสดไงเราก็ยังทำนี้ไปเรื่อยๆณจุดนี้ของชีวิตตอนนี้ประสบการณ์เท่านี้ตอนนี้ใช่ที่สุดครับ
และในช่วงอินเทรนด์วันนี้นะคะแตงโมขอบอกเลยค่ะว่าเรื่องของกระเป๋าเนี่ยบางทีไม่ใช่เป็นแค่ของใช้อย่างเดียวนะคะยังเป็นเครื่องประดับให้กับคุณผู้หญิงหลายๆคนอีกด้วยค่ะและในเทรนด์ของปี 2013 นี้นะคะเขามีเทรนด์อะไรในเรื่องกระเป๋ากันบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ
หลายคนคงคิดว่ากระเป๋าที่จะถูกหยิบมาใช้ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูหนาวคงจะเป็นแบบเรียบๆสีทึมๆเพื่อให้เหมาะกับการใช้สอยแต่การใช้แต่กระเป๋ารูปแบบเดิมๆอย่างนั้นมันออกจะน่าเบื่อแล้วมันก็จะไม่เป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วเข้ามารับแรงบันดาลใจใหม่ๆของเทรนด์กระเป๋าแฟชั่นสำหรับฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวปีนี้ก่อนใครกันเลยดีกว่า Fur Bag แม้ว่าดูเป็นกระเป๋าที่น่าจะหยิบจับมาใช้งานได้ยากแต่ใครล่ะจะปฏิเสธการได้ครอบครองกระเป๋าขนสัตว์ที่สุดแสนจะหรูหราเหล่านี้ไปได้หลายคนคงยอมแลกมันกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวซึ่งแฟชั่นกระเป๋าต้นปี 2013 นี้กระเป๋าขนสัตว์พาเหรดเข้ามาให้เลือกเป็นเจ้าของกันมากมายทั้งขนสัตว์แท้ขนสัตว์เทียมแบบขนสั้นหรือแบบขนยาวแบบที่ใส่สีสันสดใสหรือแบบพิมพ์ลายนอกจากนี้ก็ยังมีกระเป๋าอีกหลากหลายรูปแบบที่นำแฟชั่นขนสัตว์มาใช้เป็นส่วนประกอบ Bright Color แม้ความสดใสฉูดฉาดของสีสันต่างๆ ดูจะไม่เข้ากับแฟชั่นสำหรับฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาว แต่ดีไซเนอร์ก็มักจะสร้างสรรค์ผลงานที่มีความสดใส เพิ่มความหลากหลายให้กับคอลเลกชันของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่คุณจะพบเห็นกระเป๋าถือที่ใช้คู่สีที่สดใสมากกว่าแบบที่เป็นสีเดียว Grooming Bag เป็นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมเสมอสำหรับผู้หญิงที่มีตารางเวลาแน่นเอียดในแต่ละวัน ต้องทำหลายกิจกรรมในหลายสถานที่ หากคุณเป็นอีกหนึ่งที่ต้องออกไปทำงาน นอกจากจะไปเข้าชั้นเรียนเต้นรำต้องพาเด็กๆไปโรงเรียน และยังมีกิจกรรมอื่นๆ ระหว่างวันอีกมากมาย คุณจะรู้สึกว่ากระเป๋าใบใหญ่ที่คุณใช้อยู่นั้น สามารถใส่ทุกสิ่งที่คุณอาจจะต้องการใช้ระหว่างวันได้อย่างครบถ้วน ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ของผู้หญิงส่วนใหญ่ในปัจจุบัน
Go make it happen. Take the world in a love embrace. Fire all of your guns at once and explode into space. I like smoking lightning.
Tiny Bag เป็นความขัดแย้งกันอีกครั้งที่ดีไซเนอร์ชั้นนำชอบที่จะสร้างลูกเล่นให้กับเหล่าสาวกของพวกเขา อย่างไรก็ตามกระเป๋าเล็กๆ ก็เพียงพอสำหรับการออกไปนัดเดทหรือโอกาสอื่นๆ ที่คุณจำเป็นจะต้องมีเพียงแค่โทรศัพท์และก็ลิปสติกเท่านั้น กระเป๋าบางรูปแบบอาจจะแค่รูปทรงเล็กบางแบบอาจจะดูเล็กมากจริงๆ Shoulder Bag กระเป๋าทรงนี้ได้รับความนิยมมากในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนปี 2012 และดูเหมือนว่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างสำหรับแฟชั่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 2012 ถึง 2013 นี้ โดยกระเป๋าสะพายโฉมใหม่จะมีขนาดเล็กลง มีรูปทรงที่ชัดเจนขึ้น และมีการนำเส้นสายเข้ามาช่วยมากกว่าคอลเลกชันเดิม
What do you do when something's wrong? You blow your whistle slow and strong. The craving hits the top of the tower. Time is up, you lose all power.
Chic Leather กระเป๋าหนังเก๋ๆ เป็นแฟชั่นกระเป๋าที่ได้รับความนิยมในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ แต่ถ้าคุณไม่ชอบที่จะใช้หนังแท้ก็ลองหันมามองหนังเทียมแทนก็ได้นะคะ ซึ่งกระเป๋าที่ทำจากหนังเทียมบางชิ้นก็ทำออกมาได้ดูดีกว่าหนังจริงซะอีกนะคะ ครัชกระเป๋าครัชดูไม่น่าจะเข้ากับเทรนด์กระเป๋าในฤดูใบไม้ร่วง หรือฤดูหนาวปี 2012 ถึง 2013 นี้เลยนะคะ แต่กระเป๋าครัชกลับเข้ามาอยู่ในกระแสแฟชั่นช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา และยังคงได้รับความนิยมจากนักออกแบบทั้งหลาย ครัชแบบเรียบหรูยังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในขณะที่การประดิษฐ์ประดอย ใส่คริสตัลและเลื่อม หรือเย็บปักถักร้อยประดับประดา ก็สามารถนำไปใช้สำหรับโอกาสพิเศษ จะเห็นได้ว่าเทรนด์สำหรับกระเป๋าแฟชั่นในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และฤดูหนาวปี 2012 ถึง 2013 นี้จะน้อยกว่าแฟชั่นในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงมีทางเลือกอยู่สำหรับคนที่หลงไหลในแฟชั่นกระเป๋า
เป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละใบก็คงแบบสวยเด็ดกันเลยใช่ไหมล่ะคะก็อยากได้สักใบสองใบกันบ้างนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีใครใจดีให้มาฝากเราหรือเปล่า
ก็ทำงานไปนะคะสัก3 ชาติเป็นต้นนะคะและในช่วงหน้า
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะตอนนี้ก็ต้องทำงาน
ใช่แล้วถูกต้องและในช่วงหน้านะคะช่วง
ไปก่อน
Insight แตงโมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเจาะลึกในเรื่องของนี่เราผมยาวเธอผมสั้นเธอก็ต้องมีวิธีดูแลผมให้มีสุขภาพที่ดีติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Insight ค่ะ
The Glitter หรูหราแพรวๆที่คุณสัมผัสได้ครับ